สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 12 มีนาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นแรง เพิ่มขึ้นถึง 31 ดอลลาร์ ปิดตลาดที่ 2,916 ดอลลาร์ นักลงทุนก็ยังพากันเข้าลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำอยู่ สงครามการค้าโลกที่รุนแรงขึ้น หลังจากที่ทรัมป์ประกาศจะเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าเหล็ก และก็อลูมิเนียมจากแคนาดา อัตรา 50% จากเดิมเนี่ยอัตรา 25% นะคะเราก็บอกว่าจะมีผลบังคับใช้ ในวันนี้นะคะ แต่ข่าวล่าสุดว่าอาจจะมีการ ไม่ได้ประกาศใช้นะคะ เดี๋ยวติดตามข่าว ตรงนี้ทรัมป์เป็นการตอบโต้แคนาดา เพราะว่ารัฐ ออนแทรีโอของแคนาดามีการเก็บค่า surcharge 25% กับไฟฟ้าที่ส่งออกให้กับสหรัฐอเมริกานะคะ ความหมายก็คือทำให้ค่าไฟฟ้าที่ส่งออก ไปอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยแพงขึ้นนะคะ ก็สิ่งที่ตามมาก็คือตอนนี้จะมีคำศัพท์อันหนึ่งคือ Trumpcession นะคะ ที่กังวลว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะถดถอยจากนโยบายของทรัมป์นโยบายเรื่อง ภาษีสินค้านำเข้าตรงนี้นะคะจะทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น แล้วก็จะพาให้เศรษฐกิจถดถอยนะคะ อย่างที่เรียนไปแล้วว่ามีการคาดการณ์ GDP ไตรมาส 1 ของอเมริกาเนี่ยจะหดตัว 2.4% ด้วย แล้วก็มีข่าวนะคะที่อาจจะเป็นความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นก็คือ ทางยูเครนเนี่ยมีการโจมตี รัสเซียโดยใช้โดรนนะคะบอกว่าประมาณ 91 ลูก แล้วก็เป็นโดรนขนาดใหญ่ด้วย โจมตีเมืองหลวงของรัสเซียค่ะ ก็ทำให้กลายเป็นสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยดูเหมือนจะ ปะทุขึ้นมาอีกแล้วนะคะ สำหรับเมื่อคืนสหรัฐเปิดเผยจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครเดือนมกราคม สูงเกินคาดค่ะ เพิ่มขึ้นเป็น 7.4 ล้านตำแหน่งนะคะแต่ดูเหมือนก็ไม่ค่อยมีผลกับ ทองคำเท่าไหร่นะคะนักลงทุนให้น้ำหนักกับเรื่องสงครามการค้าโลกนะคะ ทางด้านกองทุน SPDR กลับมาซื้อทองคำ 3.45 ตันหลังจากที่ขายทองคำติดต่อกัน มา 4 วันนะคะ ประเด็นที่ต้องติดตามในคืนนี้ช่วง 1 ทุ่มครึ่งสหรัฐจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI เดือนกุมภาพันธ์ ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 2.9% หลังจากที่เดือนมกราคมเพิ่มขึ้น 3% ค่ะ และเทียบปลายเดือนตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.3% หลังจากที่เดือนมกราคมเพิ่มขึ้น 0.5% ซึ่งตรงนี้ก็คงเป็นประเด็นที่ตลาดอาจจะจับตามองนะคะเงินเฟ้อดูเหมือนลดความร้อนแรงลง แต่ว่าสิ่งที่นักลงทุนกังวลก็คือนโยบายทรัมป์ 2.0 เนี่ย อาจจะทำให้เงินเฟ้อในช่วงถัดจากนี้ไปนะคะอาจจะเร่งตัวสูงขึ้นนะคะแต่ว่า CPI ที่ประกาศคืนนี้ก็คงคิดว่าจะมีผลกับราคาทองคำค่ะสำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นทดสอบ แนวต้าน 2,930 ดอลลาร์นะคะ แนวรับ 2,890 2,880 ดอลลาร์นะคะ 2,880 ดอลลาร์ตอนนี้ดูเหมือนเป็นแนวรับแข็งแกร่งอยู่ นะคะแต่หลุดตรงนี้นะคะ 2,865 ดอลลาร์แนวต้าน 2,920 ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้แนวต้าน 2,930 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 5 ครั้งขายออกช่วงเย็น 46,550 บาทไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนนะคะเพราะว่าทองสปอตขึ้นแต่ว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมา ทองแท่งให้แนวรับ 46,300 บาท 46,200 บาทแนวต้าน 46,600 บาทและ 46,700 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะถ้ามีการลงทุนอยู่แล้วลงทุนระยะสั้นอาจจะขายทำกำไรที่ประมาณ 2,930 ดอลลาร์ การเข้าซื้อรอบใหม่นะคะดูโซนประมาณ 2,880 ดอลลาร์ดีกว่าค่ะ หรือว่าอาจจะต่ำกว่านี้ ส่วน Gold Future ซื้อ 2,890 ดอลลาร์เก็งกำไรนะคะตัดขาดทุน 2,880 ดอลลาร์ขายทำกำไร 2,930 ดอลลาร์ Gold Future ซื้อที่ 2,900 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,890 ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไร 2,940 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น 17 สตางค์นะคะอยู่ประมาณ 33 บาท 70 สตางค์นะคะ เงินบาทก็คาดว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 33 บาท 60 สตางค์ นะคะแล้วก็ถึง 33 บาท 90 สตางค์นะคะแนวรับ ของเงินบาทแล้วก็ USD Future อยู่ประมาณ 33 บาท 60 สตางค์นะคะ แนวต้าน 33 บาท 90 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ